ค่ะสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็พบเจอกันในวันที่หนึ่งเนาะวันนี้ก็เป็นวันที่เราก็ตั้งความหวังเช่นเดียวกันเนาะวันนี้ก็จะนำเสนอเลขของน้องมีโชคนะคะ ซึ่งงวดนี้ เกือบจะไม่ได้ฝันเลยนะคะ แต่ฝันนี้ตอนแรกก็จำได้นะคะ พอพอกำลังจะนั่นหน่อยพอดีแมวก็มาปลุกพอดีเลยนะคะ ก็เลยจำไม่ได้ว่ามีอะไรมั่งเนาะแต่จำได้แน่ๆก็คือตัวเลขนะคะ ซึ่ง ก็ยังโชคดีที่ยังจำตัวเลขได้นะคะ <coughs> งวดที่แล้วฝันตั้งสองสามรอบนะคะ งวดนี้เอ็ดก็ไม่ฝันอะไรเลยนะคะ หลังจากที่ได้ไปขอเลขแม่ฮันนี่ก็ไม่ฝันเลยนะคะ ว่าบางคนเขาก็ได้ลอตเตอรี่มาเขาก็ฝันเนาะฝันได้ดีอย่างนั้นอย่างนี้แต่ส่วนตัวเอสเองก็ไม่ฝันเลยนะคะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ดวงเนาะก่อนดวงก่อนที่เราจะ จะมีโชคมีลาภเนาะวันนี้ก็วันหยุดของเอสเนาะเสาร์วันเสาร์หยุดเสาร์อาทิตย์นะคะ ก็ได้ไปใส่บาตรเนาะอันดับแรกเราก็ต้องไปใส่บาตรเพื่อเสริมดวงของตัวเองนะคะ เล็กๆน้อยๆใส่ปัจจัยเล็กๆน้อยๆเผื่อจากที่เราไม่มีโชคเลยเราก็จะมีนะคะ <coughs> เดี๋ยวจะให้ดูตัวเลขของน้องมีโชคนะคะ แล้วก็สรุปของปู่ยอดของปู่ยอดแม่ครูปู่ดำคุณยายฝันแม่น น้องชงพี่ฟ้าพ่อจ่อยนะคะ ซึ่งที่คัดมานี้ก็คือเขาฝันแม่นนะคะ เคยแตกสามตัวสองตัวตรงๆก็มีนะคะ โดยเฉพาะของคุณยายฝันแม่นนะคะ ก็วันนี้วันสุดท้ายก็ติดตามได้ในช่องของโชคดีชาแนลนะคะโค้งสุดท้ายเขาจะมีเลขของคุณยายมาบอกเนาะค่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เราไปดูตัวเลขของน้องมีโชคเลยนะคะอันนี้นะคะ เลขของน้องมีโชคนะคะที่ได้ลอตเตอรี่มาที่ไปขอเดินทางไปขอจากแม่ฮันนี่เนาะก็ได้เลขธูปสองหกสี่ลอตเตอรี่ซื้อได้สองสี่หกเนาะตัดเล่นเอาเลยนะคะ ตัดเล่นแล้วก็ตัดเล่นอยู่แล้วนะคะ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะซื้อได้ตัวไหนนะคะ เพราะว่าเลขจ่ายครึ่งเยอะมากเลยนะคะ ทุกงวดเลยนะคะ ตัวเลขปิงปองหาซื้อง่ายนะคะ จับปิงปองได้ตองสามค่ะ แล้วก็เลขตามของวันเกิดลูกชายนะคะหนึ่งห้าค่ะ ก็จะหาซื้อนะคะ เลขฝาเอ็มหลวงปู่สวงก็ตรงกับเลขธูปพอดีเลยนะคะเก้าสองเก้าสี่ เลขฝันเมื่อเมื่อวานนี้ฝันตอนตีห้านะคะ ฝันว่าไปน่าจะไปซื้อของอะไรสักอย่างเนี่ยตอนในฝันก็จำแม่นนะคะ แต่พอว่าจะจำพอดี แมวเขามาปลุกพอดีนะคะ ก็เลยตื่น <coughs> แล้วก็จำไม่ได้ <coughs> ขอโทษค่ะ จำไม่ได้ว่าฝันว่ายังไงมั่งนะคะ แต่จำแต่จำได้ขึ้นใจก็คือ เขาตะโกนบอก สามห้าเด้อสามห้าเด้อค่ะว่าอย่างนี้นะคะ ซึ่ง แล้วก็ค่อนข้างที่จะ ฝัน แม่นอยู่นะอาจใกล้เคียงมั่งก็ได้นะคะ ก็ลองดูเนาะลองพิจารณาดูนะคะว่า ตรงใจไหม อืม มักก็ตามเด้อจ้าบ่มักก็ผ่าน ต่อไปจ้าของปู่ยอดของปู่ยอดต่องวดนะคะหกสองสอง ผีมาบอกศูนย์แปดสาม <coughs> ตัดเล่นเอาเลย <coughs> ตอนเช้าเสียงจะไม่ค่อยดี ปู่ยอดเพิ่มเป็นแปดหนึ่งด้วยนะคะ ฝันสองฝันสามปู่ปู่ยอดฝันดีมากนะคะ สองสี่หก สี่หกสองตัดเล่นด้วยปู่ชอบสี่หกสองนะคะ ตัวเลขปู่ยอดน่าจะเข้าแล้วนะคะเพราะปู่ยอดฝันดีมากเลยนะคะ จากช่องบ่าวทีนะคะ ของปู่ก็สามตัวเข้ามาแล้วนะคะสองตัวก็เข้ามาแล้ว เข้าบ่อยนะคะ ของแม่ครูปู่ดำ เลขสี่ตัวห้าเก้าสองศูนย์ <coughs> สองหนึ่งเก้าสาม วงกลมที่สองเก้าสามนะคะ แล้วเลขสองตัวมีศูนย์สามและเจ็ดห้า เลขบทของแม่ครูเจ็ดห้าหนึ่งสองห้าหนึ่ง สามศูนย์และหนึ่งเก้า เน้นที่ห้าเก้าค่ะแม่ครูฝันดีมากเลยนะคะ ฝันว่าช้างเข้า เข้ามาในบ้านของปู่ดำนะคะ ซึ่งบ้านเลขที่สองห้าศูนย์ค่ะ เลขของภูมิโบสถ์นี้จะชอบไปที่ธกสและออมสินนะคะ สามสี่งวดติดแล้วนะคะ เลขแม่ครูชอบไปออมสินและธกสนะคะ สามตัวก็เคยแตกมาแล้วนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ ต่อไปขอคุณยายฝันแม่นนะคะ เรื่องจริงมีมีหลวงพ่อมา เดินไปบิณฑบาตนะคะ และบอกให้คุณยายไปปล่อยปลาหกสิบสามตัว แล้วก็หลวงตาก็บอกว่า พระที่วัดละเมอบอกห้าหกแปดค่ะ อาจจะเป็นปริศนาหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เลขฝันคุณยายตามได้แต่ช่องโชคดีชาแนลนะคะเพราะแอดลงช่องไม่ทันนะคะ น้องชองค่ะ ตัวเลขของเลขเดียวคุณยายเลยนะคะ ใกล้เคียงกับคุณยายนะคะ หกห้า แปด สามกับแปดตัวเดียวกันนะคะ เลขน้องชองมีคนชูป้ายบอกเลขนะคะหกห้าสาม สองตัวหนึ่งห้าห้าหนึ่งค่ะ กลับด้วยนะคะหนึ่งห้าต้องกลับด้วยนะคะ ทุกตัวกลับด้วยนะคะ ซึ่ง หาหาซื้อยากนะคะ เพราะจ่ายครึ่งหมดแล้วนะคะ พี่ฟ้าฝันแม่นค่ะ ปู่ย่าเขียนเลขใส่ที่มือนะคะ เคยแตกสามตัว สองสามงวดแล้วนะคะ เจ็ดแปดหกตัดเล่นด้วย เลขธูปสองดอกที่อธิษฐานให้เป็นเลขเดียวกันนะคะ ก็ใกล้เคียงกันเนาะ เก้าเจ็ดแปด เก้าเจ็ดสาม กับเลขปู่ย่าก็มี เจ็ดแปดเนาะแปดกับสามตัวเดียวกันนะคะ แล้วเลขฝัน สี่ศูนย์เจ็ดค่ะ ศูนย์เจ็ดก็ตรงกับเลขขันน้ำมนต์ด้วยนะคะ จากช่องโชคดีชาแนลค่ะ ของพ่อจอยค่ะพ่อจอยฝันแม่นนะคะคนมีเซนส์นะคะ บนวิ่งที่ห้าค่ะ หกหนึ่งห้า ห้าแปดสาม เลขลับนะคะ เลขวิ่งศูนย์ สามตัวเก้าหนึ่งห้า เก้าหนึ่งสี่ เลขลับมีที่ศูนย์ห้าค่ะ หนึ่งห้าห้าเจ็ดหนึ่งหกห้าเก้าเน้นที่ห้าศูนย์กับหนึ่งห้านะคะ ช่องเบิกทรัพย์นาคีค่ะกับโอปอนะคะ ทุกตัวเลขนะคะ มีเข้ามีหลุดนะคะ ต้องพิจารณาให้ดีนะคะ การลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะสองตัวเลขจ่ายครึ่งเยอะเราก็ซื้อสามตัวเลยนะคะ ตัวละยี่สิบบาทเราก็ยังได้เห็นหมื่นเนาะ เพราะการลงทุนมีการเสี่ยงมากนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะเฮงๆรวยๆค่ะ ถูกหวยไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ